ไม่ ฉันจะไม่ยอม ฉันจะไม่ยอมแพ้วาซาบิ ไม่ ฉันไม่รู้สึกอะไร <laughs> แสบจมูก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันที่ช่อง Basti Chanel นะคะ วันนี้บัสจะพาทุกคนมากินแซลมอนซาซิมิค่ะ ผักของเรานี่ก็จะมีมะแตงแล้วก็มะระขี้นก มะระขี้นกค่ะ แล้วก็จะมีผักสลัด น้ำจิ้มของเราก็จะเป็นนี่ โซยุใช่ไหม เดี๋ยว ตัดก่อน อุ้ย โอ้ยกรรไกรเนาะ เอาห่อเดียวก่อนนะ ได้ไหม ว้าว จะมีวาซาบิ ใส่ตรงนี้เลย นี่ ซองเดียวพอ แล้วก็จะมี อะไรวะ ซีฟู้ด ใส่นี่เลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรก อุ้ย เสียไมค์ยัง อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่วันมากินแซลมอนนะคะ ก่อนที่จะกินก็ฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Basti Chanel ด้วยนะคะ ค่ะ มากินกันเลย มา คำแรก นี่ คำแรกนี่ขอมอบให้ทุกคนนะคะ นี่เลย ฉ่ำๆเลยค่ะ อร่อย <laughs> อย่างนี้ค่ะเห็นปะ ทำไม มันเป็นเนื้อแบบหนึบๆ คำที่สอง วาซาบิ อ่ะ ชิมโซยุลงไป โอ๊ยอะไรเนี่ย ขอโทษนะทุกคน เนี่ย โอ๊ย ต่อไป เราจะมากินแบบ เอามือเลยนะ
บอกอรรถรส
เดี๋ยว ใส่วาซาบิลงไป นี่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย แล้วก็จุ่มโซยุ มันก็จะมีความแบบ หนึบหนึบ มันๆนุ่มๆ มา วาซาบิ แล้วก็ม้วน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ค่ะ เห็นไหม
เออมันต่ำ
แสบจมูกมาก วาซาบิแล้วก็กินครั้งแรกทุกคน น้ำหูน้ำตาออกเลย ตาไหลเลย สุดยอด เอาอีกไหม ถ้าให้เลือกนะ ระหว่างซีฟู้ด กับนี้ อันนี้น่าจะเข้ากว่า อันนี้อร่อยกว่า นี่ อันนี้อีก เห็นไหม
มาก
อือหือ
ขอ
เข้าจมูก นี่ วาซาบิอีกไหม วาซาบิ คำนี้ขอวาซาบิเน้นๆ กินแบบ เถื่อนๆ
entertain หน่อย คน อร่อยมาก
มา นี่ วันนี้ถ้าข้าไม่กินเจ้า พรุ่งนี้ข้าก็จะกินเจ้า เหมือนเดิม <laughs> <laughs> เดี๋ยวนะ ขอตุยวาซาบิใส่กัน ใส่เยอะไหมวะ แค่นี้พอนะทุกคน
โชว์นะ
มา แล้วก็ตุยใส่อย่างนี้ เห็นไหม เห็นป่ะ เห็นยัง นี่ ตุยวาซาบิลงไป นี่ เสร็จแล้วก็ นี่ อันนี้เห็นไหม
โอเค นะ
เนี่ย ชูชวบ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  มา วาซาบิมาก่อนเลย <laughs> ขึ้นหมู ขึ้นหมูทุกคน ขมอร่อย <laughs> ขมขม วันนี้ถ้าข้าไม่ลองกินเจ้าข้าก็ไม่รู้ว่าเจ้าเป็นรสชาติอย่างนี้นี่เอง <laughs> ก็ กินอะไรนะกินแซลมอนครั้งแรกก็ อร่อยอยู่นะทุกคน ไม่หมด ต้องกินหมดเลยไหม
กินไอชิ้นเอา ได้ห้าคำ พอ
มา คำนี้ มอบให้กับ สาว อุดร สาวหน้ามนคนอุดร โอ้ยจะรอดไหมเนี่ยใส่วาซาบิขนาดเนี้ย พึบ <laughs> นึกว่าจะกินสองใช่ไหมล่ะ เปล่า หยอก มา เอานี้ดีกว่า ตุยตุยตุย ชู วับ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  อ๋อ งับ ไม่ ฉันจะไม่ยอมฉันจะไม่ยอมแพ้วาซาบิ ไม่รู้สึกอะไร <laughs> แบบจมูก มาแล้ว ใครไม่เคยกินวาซาบิอย่าไปหาทำนะทุกคน อร่อย กินไม่หมดหรอก กินไปกี่ชิ้นแล้ววะ6 7 7ชิ้นแล้วทุกคน ขอกินคำนี้คำสุดท้ายคำสุดท้าย คำสุดท้ายเพื่อทุกคน แล้วก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บาสด้วย นี่ ใช่ไหม บาสเป็นคนไม่เคยกินไม่กินอะไรที่มันดิบๆอันนี้เป็นครั้งแรกที่มากิน แล้วก็มาลองกินนี่แหละปลาแซลมอน เนี่ยอีวาซาบินี่ก็ครั้งแรก ที่กินเยอะขนาดนี้ เอาคำสุดท้ายให้หมดแล้วกัน จะรอดไหมวะ <laughs> บอส
ขอแบบเอา แบบเอาอันนี้ เทลง
เทลงไหนนะ
เทราดนั่นนะ
นี่ทุกคน
เขาไม่ต้องพันนะ
พันมันไว้ไง ความรู้สึกจะได้ไม่รู้ว่าเรากินวาซาบิเยอะขนาดนี้ มา เนี่ย ชู อ่ะทุกคนคำสุดท้าย เงา เอา ไม่เกี่ยวได้ไหมกูเลยได้ไหม แบบ ขึ้นคอขึ้นหูขึ้นตาขึ้นหมดเลยขึ้นจมูก นั่นแหละรสชาติของวาอะไรนะรสชาติของแซลมอนก็จะ มีความ หนึบหนึบมันไม่คาวนะทุกคนไม่คาวแล้วก็เวลากินกับ ไอ้ น้ำจิ้มซีฟู้ดมันก็จะได้รสชาติแบบออกเปรี้ยวๆแต่มันจะได้รสชาติ ไอ้น้ำจิ้มอะเยอะกว่าปลาแต่ว่าถ้าจิ้มกับไอ้โซยุเนี่ย มันจะได้ความรู้สึกของปลา มันจะรู้สึกถึงความรู้สึกของปลานุ่มๆหนึบๆอร่อยกินกับอันนี้อร่อย ค่ะ ก็ ก่อนจบคลิปก็ฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บาสด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้บาสทำคลิปต่อๆไปแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปต่อไป สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย